สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ BK Auto Garage ช่องที่นำเสนอการรีวิวยานยนต์เทคโนโลยีและนวัตกรรมด้านการบิน และยานพาหนะพิเศษสำหรับทุกคนที่รักความเร็วและความล้ำสมัย วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในนวัตกรรมการบินที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือเครื่องบินขับไล่ที่สามารถแปลงร่างได้ หรือที่หลายคนเรียกกันว่า Fighter Jet Transforming ซึ่งเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของวงการการบินและการทหารที่ผสมผสานความสามารถของเครื่องบินขับไล่เข้ากับความยืดหยุ่นของยานพาหนะภาคพื้นดินและการปฏิบัติการแบบหลายมิติ ในยุคที่เทคโนโลยีการบินก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ความสามารถในการปรับเปลี่ยนรูปร่างของเครื่องบินทำให้เกิดความได้เปรียบในหลายสถานการณ์ทั้งในเชิงการรบและการใช้งานทั่วไป Fighter Jet Transforming ปี สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้สามารถสลับระหว่างโหมดการบินความเร็วเหนือเสียงกับโหมดภาคพื้นดินที่มีลักษณะคล้ายกับรถถังหรือยานเกราะ ซึ่งช่วยเพิ่มความคล่องตัวในการรบทั้งบนฟ้าและบนบก เครื่องบินลำนี้มาพร้อมโครงสร้างที่ทำจากวัสดุคอมโพสิตรุ่นใหม่ที่มีความแข็งแรงสูงแต่น้ำหนักเบา สามารถรองรับแรงกดอากาศและแรงกระแทกได้ดีในโหมดการบินจะมีรูปทรงเพรียวลมคล้ายกับเครื่องบินขับไล่ยุคที่ ห้า แต่พิเศษตรงที่ปีกและส่วนโครงสร้างบางจุดสามารถพับ เก็บหรือปรับเปลี่ยนเพื่อเปลี่ยนสภาพเป็นยานพาหนะภาคพื้นดินได้ทันที ด้านสมรรถนะ Fighter Jet Transforming สองพันยี่สิบหก ใช้ระบบขับเคลื่อนแบบ Hybrid Propulsion ที่ผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์ไอพ่นแรงขับสูงกับระบบขับเคลื่อนภาคพื้นดินที่ใช้พลังงานไฟฟ้าและเทอร์ไบน์การทำงานแบบผสมผสานนี้ทำให้มันสามารถทะยานขึ้นสู่ความเร็วเหนือเสียงได้ภายในเวลาไม่กี่วินาที แต่ก็ยังคงมีประสิทธิภาพสูงเมื่อใช้งานในโหมดภาคพื้นดิน โดยสามารถเคลื่อนที่บนภูมิประเทศที่ขรุขระได้เหมือนยานเกราะ ในเรื่องของอาวุธและระบบการรบ Fighter Jet Transforming สองพันยี่สิบหก ถูกติดตั้งระบบอาวุธอัจฉริยะที่สามารถปรับการทำงานตามโหมดการใช้งาน ในโหมดการบินจะมีมิสไซล์พิสัยกลางถึงไกลปืนกลอากาศและระบบรบกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ ส่วนในโหมดภาคพื้นดินจะเปลี่ยนเป็นการติดตั้งปืนใหญ่ขนาดกลางและระบบป้องกันตนเองที่เหมาะกับการสู้รบบนดิน สิ่งที่ทำให้ลำนี้พิเศษคือระบบ เอ ไอ ที่ควบคุมการปรับเปลี่ยนและการคำนวณสถานการณ์ได้แบบเรียลไทม์ ระบบห้องนักบินก็ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด โดยใช้เทคโนโลยี เอช ยู ดี แบบรอบทิศทางและการควบคุมด้วยการเคลื่อนไหวทำให้นักบินสามารถเปลี่ยนโหมดการบินเป็นโหมดภาคพื้นดินได้ด้วยการสั่งงานเพียงไม่กี่ขั้นตอน ที่นั่งนักบินออกแบบให้รองรับแรง G สูงและปรับตามโหมดการใช้งานอัตโนมัติ ในโหมดเครื่องบินจะรองรับการบินที่ความเร็วสูงสุดระดับแมท สองจุดแปด ส่วนในโหมดภาคพื้นดินสามารถทำความเร็วสูงสุดประมาณ สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าสูงมากเมื่อเทียบกับยานเกราะทั่วไป อีกหนึ่งจุดเด่นของ Fighter Jet Transforming สองพันยี่สิบหก คือระบบพรางตัวขั้นสูงโดยใช้เทคโนโลยี Adaptive Camouflage ที่สามารถเปลี่ยนสีและลวดลายของลำตัวให้กลมกลืนกับสภาพแวดล้อมได้ ไม่ว่าจะอยู่บนท้องฟ้าหรือภาคพื้นดิน ทำให้ยากต่อการตรวจจับจากเรดาร์หรือการสอดแนมด้วยสายตาโดยตรง ด้านความปลอดภัย Fighter Jet Transforming สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบป้องกันนักบินแบบหลายชั้น เช่นเกราะกันแรงระเบิดแคปซูลนิรภัยที่สามารถปลดออกได้หากเกิดเหตุฉุกเฉิน และระบบช่วยเหลืออัตโนมัติที่จะนำพานักบินกลับสู่พื้นที่ปลอดภัยแม้เครื่องจะได้รับความเสียหายหนัก การดูแลรักษาและการซ่อมบำรุงก็เป็นสิ่งที่ผู้พัฒนาให้ความสำคัญสูงสุด โดยใช้โครงสร้างแบบ modular ทำให้สามารถเปลี่ยนชิ้นส่วนหรืออัปเกรดระบบได้ง่ายและรวดเร็ว ลดเวลาในการซ่อมบำรุงลงไปมากเมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่ทั่วไป ในภาพรวม Fighter Jet Transforming สองพันยี่สิบหก ถือเป็นนวัตกรรมที่เปิดศักราชใหม่ของการบินทางทหารและการออกแบบยานพาหนะอเนกประสงค์ ด้วยความสามารถในการแปลงร่างความเร็วความคล่องตัวและระบบอัจฉริยะที่ถูกบรรจุไว้ภายใน ถือเป็นการรวมคุณสมบัติของเครื่องบินรบ รถถังและยานพาหนะอนาคตเข้าไว้ด้วยกันในลำเดียว หากมองไปในอนาคตการมีอยู่ของ Fighter Jet Transforming จะทำให้การวางกลยุทธ์ทางการทหารเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เพราะมันไม่เพียงแต่สามารถบินไปทำภารกิจได้เท่านั้น แต่ยังสามารถลงจอดแล้วต่อสู้ในภาคพื้นดินต่อเนื่องได้ทันทีโดยไม่ต้องใช้ยานพาหนะเสริมเพิ่มเติม ซึ่งถือเป็นการลดข้อจำกัดและเพิ่มประสิทธิภาพอย่างมาก ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของ Fighter Jet Transforming สองพันยี่สิบหก ที่หลายคนกำลังให้ความสนใจและจับตามองกันอยู่ในปีนี้ ใครที่เป็นแฟนของเทคโนโลยีการบินและยานยนต์ล้ำอนาคต เครื่องนี้คือสิ่งที่สะท้อนถึงการพัฒนาแบบไร้ขีดจำกัดของมนุษย์อย่างแท้จริง อย่าลืมกดติดตาม BK Auto Garage เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์รีวิวและอัปเดตเทคโนโลยีสุดล้ำแบบนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ